เราจะเปลี่ยนเงินหลักพันเป็นหลักแสนได้ยังไงนะคะวันนี้ติน่าก็จะมาแชร์ประสบการณ์เนาะสิ่งที่ติน่าทำนะคะเปลี่ยนจากหลักพันมาเป็นหลักแสนนะคะก่อนอื่นเลยเวลาที่เรามีเงินน้อยงบน้อยๆนะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีให้มากกว่าคนอื่นเลยนะคะก็คือข้อมูลเราจะต้องมีข้อมูลเราจะต้องมีความรู้ให้มากกว่าคนอื่นนะคะเพราะอะไรเพราะว่าความรู้เนี่ยมันจะทำให้เราเรียบเรียงข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ได้ดีกว่าว่าเฮ้ยเราจะเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนในอะไรได้นะคะคนรวยๆส่วนใหญ่เนี่ยที่แบบมาจากไม่มีอะไรเลยนะเขาไม่ได้มีทุนเยอะเขาไม่ได้เริ่มธุรกิจด้วยแบบเงินห้าล้านสิบล้านหรืออะไรอย่างนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยลงทุนด้วยศูนย์ทั้งนั้นแต่สิ่งที่เขามีมากกว่าคนอื่นคืออะไรคือความรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาหาความรู้ก่อนเลยตอนที่ติน่ามีเงินหลักพันนะคะสิ่งที่ติน่าลงทุนคืออะไรคือหนังสือติน่าซื้อหนังสืออ่านเลยนะคะซื้อหนังสืออ่านว่าเอ้ยเราจะทำยังไงชีวิตดีขึ้นเราจะเอาเงินไปต่อยอดยังไงเราจะความรู้เราไปต่อยอดยังไงอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าจะเป็นคอร์สก็ได้สมมติว่าเป็นคอร์สถูกๆหรืออะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเอาเงินนั้นเนี่ยไปซื้อเอาความรู้มาก่อนโอเคไหมเอาความรู้มาก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อของมาขายอย่าเพิ่งแบบไปลงทุนอะไรที่แบบว่าบางคนเป็นเยอะแล้วติน่าไม่แนะนำคืออ่าไปซื้อของมาโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะขายยังไงโอเคไหมถ้าสมมติว่าเราไปซื้อของมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะขายยังไงผลก็คืออะไรผลก็คือทุนจมเพราะว่าเราขายไม่เป็นเราขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือเราจะต้องหาความรู้มาก่อนนะคะหลังจากนั้นพอเราหาความรู้เสร็จทำไมเราจะต้องเอาความรู้นั้นมาปรับใช้การที่เรามีข้อมูลการที่เรามีความรู้เยอะมากแต่เราไม่เคยออกมาใช้เลยไม่ได้แปลว่าเรามีความสามารถนะเหมือนในระบบการศึกษาเนี่ยเราถูกสอนมาให้รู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 ้แต่ไม่เคยที่จะทำไมไม่เคยที่จะลงมือทำเลยเพราะฉะนั้นเราไปดูพวกบริษัทที่เขารับสมัครงานนะเขาไม่ได้ดูนะเว้ยว่าเราจบมาจากไหนอาจจะดูนิดๆแต่สิ่งที่เขาดูหลักๆเลยคืออะไรคือประสบการณ์เพราะเขารู้ว่าอะไรเพราะเขารู้ว่าโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยมันให้แต่ข้อมูลโอเคไหมมันให้แต่ข้อมูลแต่มันไม่ให้วิธีที่เราจะสามารถนำไปปรับใช้ได้เพราะฉะนั้นฝึกเป็นคนที่เอาข้อมูลมาปรับใช้เอาข้อมูลมาลงมือทำจริงๆเราไม่มีวันรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ดีหรือท่องแท้จริงๆถ้าเราไม่เคยลงมือทำมาก่อนเหมือนกับเวลาที่เราจะขับรถเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราดูเอาแต่ดูคนอื่นเขาขับรถอะเรียนเรียนด้วยนะจะเรียนด้วยนะเรียนวิธีการหรืออะไรเงี้ยดูคลิปดูครูสอนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่เคยขับรถเลยเราไม่เคยลองขับรถเลยเราจะขับได้ไหมเราสามารถบอกได้ไหมว่าเราขับรถเป็นมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความรู้นั้นน่ะมาลงมือทำเลยตอนที่ติน่าทำเนี่ยคืออ่านหนังสืออ่านหนังสือเสร็จแล้วมีลงคอร์สบ้างพอลงคอร์สเสร็จแล้วทุกอย่างที่ครูสอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยติน่าเอามาลงมือทำทันทีเพราะว่าอะไรอยากรู้ไงเออเรียนแล้วมันได้ผลไหมพอลงมือทำแป๊บปุ๊บปุ๊บแบบเนี่ยลงมือทำแบบเป๊ะๆมากติน่าเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยคิดมากแล้วครูที่เคารพหรืออะไรเงี้ยนะคะบอกว่าให้มาลงมือทำติน่าทำเลยติน่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำทันทีนะคะ mentor ของติน่านะคะอาจารย์บัณฑิตเนี่ย ก็บอกนะคะว่าติน่าเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากติน่าติน่าก็ไม่ได้คิดนะว่าติน่าทำเร็วแต่ว่าติน่าสังเกตว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะทำอะไรต้องคิดก่อน ทำแล้วจะเป็นไงว่าข้อดีข้อเสีย แล้วทำจะมีผลยังไงจะดีไหมเราเราเก่งไหมเราดีไหมแล้วอะไรเราก็คิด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 ติน่าไม่คิดเลยเว้ยคือแบบอาจารย์บอกโอ้ไปทำคลิปนะโอ้ไปทำคลิปก็ทำคลิป <laughs> คือแบบเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากเลยอ๋อทำคลิปเราทำทำทำแล้วพอทำเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่ดีใช่ไหมอาจารย์เขาก็บอกเออน้องติน่าแสงไม่สวยหน้าไม่สวยรูปไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ติน่าก็ไปเปลี่ยนจบเท่านั้นนะคือแบบว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากอะแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์เว้ยโอเคว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไปลงทุนในความรู้ก่อนแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อสินค้ามาอ่ะสมมติว่าเราได้ความรู้และอะไรแล้วติน่าเริ่มที่จะซื้อสินค้าใช่ไหม เราจะซื้ออะไร ซื้อจากอะไรที่ต้นทุนมันน้อยๆก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีลูกค้าก่อนเนี่ยจะดีมากเพราะว่าลูกค้าเนี่ยคืออะไรคือคนที่ให้ทุนเรานะคะอย่างติน่าเนี่ยตอนที่ติน่าขายหนังสือเล่มแรกนะคะ Easy English เนี่ยติน่าจัดเป็น pre-order เลยนะคะก็คือสั่งตอนนี้ได้ของเดือนหน้า <laughs> คือตอนนั้นเนี่ยกำลังคุยกับโรงพิมพ์อยู่แต่ทำไมแต่ว่ายังไม่กล้าพิมพ์กลัวไม่มีคนซื้อนะคะซึ่งจริงเล่มนั้นก็ขายได้เป็นหมื่นเล่มเลยนะแต่ว่ากลัวตอนนั้นกลัวไม่มีคนซื้อก็เลยแบบเฮ้ยอยากสั่งแหละอยากสั่งฮะเอาสั่งตอนแรกสั่งมาแค่ห้าสิบเล่มก่อนนะแต่ว่ากลัวไม่มีคนซื้อถ้าเราสั่งไปแล้วไม่มีคนซื้อแล้วทำยังไงวะแล้วจะเอาของไว้ที่ไหนหรืออะไรเงี้ยก็กลัวกลัวกลัวใช่ไหมก็เลยทำเป็น pre-order ก่อนวิธีการที่น่าทำก็คืออ่าทำเป็นตัวอย่างหนังสืออ่านะคะก็คือให้คนอ่านตัวอย่างหนังสือนะคะถ้าสมมติว่าเขาชอบโอเคก็ pre-order พอเริ่มมีคน pre-order เข้ามาปุ๊บอ่ะติน่าก็มีทุนแล้วไงแต่ว่าไอ้ทุนตรงนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าครอบคลุมค่าพิมพ์หนังสือของติน่าทั้งหมดหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ติน่าก็ทำไมแต่อย่างน้อยติน่าก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราขายได้ในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วโลกออนไลน์เนี่ยมันดีมากตรงที่ว่าเราสามารถไปหาลูกค้าได้เลยมันไม่เหมือนแบบสมัยก่อนมันไม่มีออนไลน์ใช่ไหมเราจะไปหาลูกค้าเลยอะไรเงี้ยมันก็ลำบากคือเราต้องเอาของมาตั้งก่อนมาขายก่อนลูกค้าถึงจะมาถูกไหมแต่ในโลกออนไลน์ไม่เราสามารถที่จะ test ได้เลยว่าเฮ้ยเราสามารถขายสิ่งนี้ได้ไหมขายสิ่งนี้ได้ไหมนะคะทีนี้ก็ test ก่อนเลยแล้วเวลาซื้ออย่างที่บอกอย่าซื้อมาเยอะซื้อมาน้อยๆก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะขายได้หรือเปล่าทีน่าก็ซื้อมาห้าสิบเล่มอ่านะคะพอทีน่าซื้อมาห้าสิบเล่มปุ๊บทีน่าก็พยายามขายห้าสิบเล่มพอขายหมดปุ๊บเฮ้ยดีใจขายได้ตั้งห้าสิบเล่มก็เลยไหมคือหลายๆคนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้อยากที่จะไปซื้อมาเยอะๆเช่นแบบเฮ้ยถ้าซื้อเยอะแบบซื้อห้าร้อยชิ้นห้าร้อยอันห้าร้อยเล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยต้นทุนมันถูกลงถูกไหมมันถูกลงก็จริงแต่ถ้าสมมุติว่าติน่าเนี่ยสมมติย้อนกลับไปติน่าซื้อมาห้าร้อยเล่มแต่ขายได้แค่ห้าสิบเล่มติน่าจะใจแป้วไหมติน่าก็ต้องมานั่งก่ายหน้าผากแล้วว่า <laughs> แม่งเหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบเล่มจะไปขายที่ไหนถูกไหมเข้าใจไหมทำแบบนี้แล้วมันทำไมมันไม่มีกำลังใจโอเคไหมขายทีละน้อยๆขายทีละนิดๆก่อนแล้วเราก็นับเป็นความสำเร็จของเราเหมือนติน่าขายได้ห้าสิบเล่มเฮ้ยดีว่ะเออขายได้ห้าสิบเล่มทำไมทำต่อแล้วต่อไปก็ห้าสิบเล่มแล้วต่อไปก็ร้อยเล่มสามร้อยเล่มห้าร้อยเล่มพันเล่มอะไรเงี้ยก็ค่อยๆอ่าค่อยๆขยายไปขยายไปขยายไปแต่อย่าลงทุนเกินตัว แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องคำนวณดีๆเช่นถ้าสมมติว่าเรามีเงินเก็บอยู่ สามหมื่น เราจะลงทุนเนี้ยอย่าไปลงทุนแบบหูสองหมื่นห้าสามหมื่นเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ work อะเงินเราก็หายวับไปกับตาเลยนะติน่าสำหรับติน่าติน่าจะดูว่าเฮ้ยเดือนนึงเราจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่เราถึงจะอยู่รอดอ่าสมมติว่าสมมติว่าเดือนนึงติน่าใช้จ่าย หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเงินที่ติน่าลงทุนได้สูงสุดเนี่ยคือหมื่นเดียวติน่าไม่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 ตีเป็น หมื่นห้าพัน ด้วยคือเผื่อไว้เผื่อไว้ ห้าพัน อะไรเงี้ยติน่าไม่แบบเอาไปลงทุนทั้งหมดเลย หมื่นห้าพัน ไม่ติน่าจะเผื่อไว้นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าติน่าคำนวณมาแล้วว่าโอเคเรามีเงินเก็บ สามหมื่น เราเงิน หมื่นห้าพัน เราสามารถอยู่ได้เพราะฉะนั้นเหลือ หมื่นห้าพัน เอาสักหมื่นนึงละกันเนี่ยคือ limit ที่เราจะทำไมที่เราจะเอาไปลงทุนมันจะต้องเป็นเงินที่แบบว่าถ้าสมมติว่าเราสูญเสียไปหรือว่าถ้าสมมติว่าเราไปลงทุนแล้วมันไม่ work เนี่ยเรายังอยู่ได้โอเคไหมอย่าไปสร้างหนี้สร้างสินให้ตัวเองนะคะติน่าสร้างจากศูนย์นะคะจนเป็นสิบล้านนะคะติน่าไม่มีหนี้เลยนะไม่เคยมีหนี้ไม่เคยไปยืมใครไม่เคยอะไรเลยเพราะว่าติน่าคำนวณแบบนี้ตลอดถ้าสมมติว่ามันจะต้องใช้เงินเยอะเกินไปหรืออะไรเงี้ยติน่าก็จะค่อยๆละถอยออกมาเฮ้ยเราก็ยังอายุน้อยนะเว้ยมันโอกาสมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวหรอกอะไรเงี้ยถอยก่อนคือทุกอย่างความเสี่ยงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ติน่าทำที่ติน่าลงมือทำนะคือติน่าคิดแล้วก็คำนวณมาแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปเลยอย่างแรกคืออะไรคือเราจะต้องหาความรู้ก่อนหลังจากนั้นหาความรู้แล้วทำไมแล้วลงมือทำพอลงมือทำแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอะไรมัน work อะไรมันไม่ work ลงมือทำในที่นี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำอะไรแต่ของติน่ามันคือการทำออนไลน์การทำออนไลน์ก็คืออะไรก็คือการทำคลิปการทำสื่อการทำช่องการทำ Facebook หลังจากนั้นคืออะไรคือเราไปลงทุนเราไปซื้อของใช่ไหมแต่ลงทุนเท่าที่กำลังเรามีอย่าลงทุนเยอะอย่าลงทุนเวอร์แล้วพอเราได้กำไรมาเนี่ยเราคืออะไรเอากำไรไปต่อไปต่อทุนให้เราได้กำไรเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกนะคะเดี๋ยวน่าแทรกให้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือตอนที่น่าทำคลิปแรกๆน่าใช้โทรศัพท์อัดคลิปนะใช้โทรศัพท์เลยใช้โทรศัพท์อัดคลิปแล้วก็ไม่ได้ไปซื้อกล้องมาก่อนไม่ได้แบบมีกล้องดีกล้องหรูหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ติน่าอัปเกรดกล้องก็ต่อเมื่อตัวเองได้กำไรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าจะเอากำไรมาต่อยอดตลอดติน่าไม่เคยแบบว่าไปยืมเขามาก่อนหรืออะไรเงี้ย เยอะๆแล้วก็ติดหนี้แล้วก็ไม่มีตังค์ใช้หรืออะไรเงี้ยไม่นะคะติน่าค่อยๆต่อยอดไปอย่างที่บอกซื้อมาห้าสิบเล่มเราได้กำไรแล้วใช่ไหมเอากำไรนั้นไปต่อไปต่อซื้อเป็นร้อยเล่มอ่ะกำไรนั้นเอาไปต่ออีกไปต่อเป็นร้อยห้าสิบเล่มห้าร้อยเล่มหรืออะไรก็แล้วแต่ เอากำไรค่อยๆไปต่อยอดอย่าเอากำไรไปกินหมดอย่าเอากำไรไปกินหนมหมดโดยเฉพาะตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจเริ่มขายของช่วงแรกๆเนี่ยเงินสดเนี่ยสำคัญมากเวลาเราจะใช้เวลาเราจะจ่ายอะไรเนี่ยมันสำคัญมากทุกบาททุกสตางค์ทุกเม็ดเนี่ยเราต้องคิดให้ดีๆแล้วเราจะคิดดีเราจะคิดได้ถี่ถ้วนเราจะวิเคราะห์เก่งก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อเรามีความรู้เห็นไหมมันวนกลับไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากเรียนรู้ละเอียดลึกกว่านี้นะคะในการทำออนไลน์ตอนนี้ติน่าก็มีคอร์สอยู่นะคะชื่อว่าคอร์ส Business Diva นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดรับเป็นรุ่นที่สองแล้วนะเป็นคอร์สที่ติน่าเนี่ยจะมาสอนสดเลยนะคะดูแลนักเรียนทุกคนนะคะอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะแบบ วี ไอ พี นะคะ คอร์สนี้เนี่ยก็จะมี สอง ระดับนะคะ ก็จะมีแบบ Ultimate Diva นะคะ Ultimate Diva เนี่ยก็คืออะไรก็คือจะเป็นการดูติน่าสอนสด แต่สามารถพิมพ์ถามคำถามหรือว่าได้รับ feedback จากติน่าได้เช่นเดียวกัน ถ้าสมมติว่าส่งการบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบ Ultimate Diva นะคะ ตอนนี้ราคา สามหมื่น บาท ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หมดเขตวันที่ ห้า ธันวาโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะทักมาสมัครได้ สามารถพิมพ์ว่าสนใจได้ข้างใต้หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ at tinavocab โอเค หรือว่าถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะปรึกษาติน่าแบบตัวต่อตัว แบบหนึ่งต่อหนึ่งเป็นแบบ วี ไอ พี เลยนะคะ ก็จะราคา ห้าหมื่น บาทนะคะแต่ว่าพิเศษนะคะสำหรับ ห้า คนแรกที่สมัครเข้ามา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลืออีกแค่ สอง สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะในราคา สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะอยากสมัครแบบ Ultimate หรือแบบ วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถที่จะทักมาได้เลย ถ้าเป็นใน Facebook เนี่ยสามารถพิมพ์สนใจมาได้ข้างใต้นี้เลยนะคะ แล้วติน่าจะทักไปนะคะ หรือว่าถ้าใครจะติดต่อมาทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ at tinavocab โอเค at tinavocab ถ้าใครสนใจนะมาเป็นผู้หญิงที่รวยสวยเก่งนะคะ ก็ต้องคอร์สนี้เลยนะคะ Business Diva สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ